สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะกับช่องชอบชิมชม YouTube ค่ะ วันนี้นะคะ ก็พอจะมีเวลาว่างนะคะ ก็อยากจะมาแบ่งปันนะคะ สูตรนะคะ เครื่องดื่มนะคะ การชงเครื่องดื่มนะคะ วันนี้เรามีตัวนี้นะคะ เพิ่งซื้อมานะคะ เพิ่งได้มาเมื่อวานนี้เองนะคะ เป็นไซรัปนะคะ กลิ่นพีชนะคะ แล้วก็สิ่งที่เราจะต้องใช้นะคะ ก็จะมีถุงกรองนะคะ ถุงกรองตัวนี้เป็นถุงกรองที่ทำเองนะ เป็นถุงกรองที่มีความกรอง ชากรองกาแฟได้ละเอียดนะคะ เนื่องจากว่าเราเป็นผ้า2ชั้นนะคะ ผ้าซ้อน2ชั้นแล้วก็เย็บนะ อันนี้ก็ไปหาดูกันได้นะคะ ลองไปดูข้อมูลได้นะคะในเพจนะ คือ Facebook Page นะคะ Facebook Page ชื่อถุงกรองกาแฟ ถุงกรองชา Tea and Coffee Strainer Sock นะคะ Facebook Page อันนี้เลยนะคะ ลองเข้าไปดูกันนะคะ เรามี ถุงผ้ากรองชาทั้งหมดอยู่ 4 แบบนะคะ ลองเข้าไปดูกันได้นะ ค่ะ เห็นถุงกรองชาแบบนี้นะคะ ก็คงจะหนีไม่พ้นเมนูนี้เลยนะคะ ชาพีชค่ะ ซึ่งชาพีชตัวนี้จะ เป็นวิธีการทำชาที่ง่ายนะคะ คือ ง่ายกว่าทุกคลิปนะคะ ที่เคยไปดูมานะ ที่เคยดูในช่อง YouTube นะคะ ก็เห็นเขามีสูตรการทำชาพีชกันนะคะ แต่อันนี้เป็นสูตรของแววเองนะคะ เดี๋ยวแววจะทำให้ ขั้นตอนง่ายที่สุดนะคะ ไม่ต้องยุ่งยากอะไรเลยนะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าทำยังไงนะ ค่ะ ก็จะแกะกันเลยนะ เราจะใช้ถุงกรองนะคะ วันนี้เราจะมาทำชาพีชกันนะคะ ถุงกรองนี้มีน้ำหนักเบานะคะ ข้างในนะคะจะบอกวิธีการทำนะ ข้างหลังก็จะมีวิธีการ บอกวิธีการทำนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ เป็นแฮนด์เมดนะคะ ทำเองนะคะ ทำเองแล้วก็ทำใช้ที่ร้านค่ะ แล้วก็ต่อยอดนะคะ ให้กับคนที่ มีความต้องการนะคะ ที่จะอยากใช้เหมือนกันนะ เห็นเล็กๆแบบนี้นะคะ ใช้ในคาเฟ่ได้สบายๆเลยนะ มีวิธีการใช้อยู่นะคะ ชง 5 แก้ว 10 แก้วก็ใช้แค่ถุงกรองใบเดียวนะ เมื่อถุงกรองใหม่นะคะ เราจะลวกถุงกรองก่อนนะ ลวกถุงกรองด้วยน้ำร้อนนะคะ แช่ไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะใช้นะคะ ทีนี้เราจะมาทำชาพีชนะคะ ชาพีชก็อย่างที่บอกนะคะ เราจะใช้ใบชานะ original นะคะ original Thailand เลยนะคะ เราก็จะใช้ชาตรามือนี่แหละ ชาตรามือใส่ไปเลยนะคะ ใส่2ช้อนนะคะ 2ช้อนแบบนี้นะ ใส่2ช้อนนะคะ กากชาใช้แล้วทิ้งนะคะ ไม่นำมาใช้ต่อนะ จากนั้นก็เติมน้ำร้อนค่ะ คนคนคนนะคะ แล้วก็พักไว้นะคะ ให้ใบชาคลายตัวนะคะ body ของชาจะได้ออกมาเข้มขึ้นนะคะ ทิ้งไว้ก่อน ทีนี้เราก็จะมาในตัวของไซรัปนะคะ อันนี้เป็นขวดใหม่เลยนะ ขวดนี้ 740 ml นะคะ ราคา100กว่าบาทนะซื้อใน Lazada นะคะ ตอนมีค่าส่งฟรีนะคะ ก็ประมาณ 125 บาทอะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้จะทดสอบกลิ่นก่อนนะคะ ขออนุญาตดมนิดนึงนะ เพื่อนๆ กลิ่นหอมพีชมากเลยอะก่อนที่เราจะทำทุกเมนูนะคะ เราต้องชิมก่อนนะคะ ว่าไซรัปแต่ละตัวนั้นนะคะ มีความเข้มข้นนะคะ หมายความว่ามีความหวานนะคะ มากน้อยยังไงนะคะ จะชิมก่อนนะ ค่อนข้างหวานนะคะ แล้วก็บาดคอเล็กๆนะ โอเค เราจะทำแก้วเสิร์ฟ 22 ออนนะ ว่าจะใส่ไซรัปนะคะ พีชนะคะ พีชไซรัปไปเลย 50 ml นะ โอเค 50 ml แล้ว เมนูนี้ง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากเลย แล้วชานะคะที่เราแช่ไว้แล้วเมื่อตะกี้นี้นะ เดี๋ยวขอไปล้างถุงชาแป๊บนึง โอเคมาแล้ว กรองชาลงไปเลยนะคะ อย่างนี้นะ กรองชาไปเลยนะคะ ให้ได้ 250 ml นะคะ จะใช้เสิร์ฟสำหรับแก้ว 22 ออนนะ ขอน้ำร้อนเพิ่มนะคะ น้ำร้อนเพิ่ม เติมให้ได้ 250 นะคะ มันจะมีอยู่วิธีการนึงนะคะ เราจะใช้ไม้คีบนะคะ ถ้าเราอยากคั้นให้ได้ออกน้ำในนี้ออกมา เราจะใช้ไม้คีบแบบนี้ ก็บีบออกมานะ อันนี้เราได้แล้วนะคะ ได้แล้วนะ กรองน้ำชาผ่านลงไปนะคะ ให้ได้รวมทั้งหมดนะคะ ในแก้วนี้ 250 ml นะคะ ใช้สำหรับเสิร์ฟแก้ว 22 ออนนะ ที่ร้านจะใช้แบบนี้นะคะ ขออนุญาตชิมนิดนึงนะ โอเคพอดีเลยความหวานได้นะคะ ความเฝื่อนของชาได้นะ จะออกเฝื่อนเล็กๆนะคะ คือเป็นคนที่ชอบความเฝื่อนนะคะ ชาถ้าไม่เฝื่อนแสดงว่าไม่เข้มนะ ถ้าชาเฝื่อนนิดๆแสดงว่าเป็นชาที่เข้มนะคะ เดี๋ยวจะมาใส่แก้วเสิร์ฟกันนะ ทีนี้เราก็มาลงแก้วเสิร์ฟกันเลยนะคะ แก้วนี้เป็นแก้ว 22 ออนนะ ทุกครั้งนะคะต้องคนนะคะให้น้ำแข็งถึงข้างล่างนะคะเวลาที่ลูกค้าดื่มนะคะลูกค้าจะดูดน้ำจาก ผ่านจากหลอดขึ้นไปจากข้างล่างนะคะเพราะฉะนั้นถ้าข้างล่างไม่ความเย็นไม่ถึงเนี่ยจะไม่อร่อยนะคะเพราะฉะนั้นต้องคนด้วยนะคะอย่าลืมคนก้นแก้วนะคะ เห็นไหมคะไม่ยุ่งยากเลยนะ เรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ สีสวยมากสีเข้มนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าแววใช้ชานะคะที่ เข้มนะคะ2ช้อนนี่ถือว่าเข้มนะคะแต่ที่ร้านเนี่ยถ้าใช้ชงชาเย็นเนี่ยจะใช้3ช้อนครึ่งนะแต่ว่าถ้าชามะนาวเนี่ยจะใช้2ช้อนครึ่งนะคะแต่ชาพีชนะคะใช้แค่2ช้อนพอนะคะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะ เห็นไหมคะว่าน่าดื่มมากเลย เดี๋ยวขออนุญาตดื่มนะคะดื่มแล้วก็จะบอกว่ารสชาติเป็นยังไงนะ เพื่อนๆ หายเหนื่อยเลยค่ะ ชานะคะถ้าพูดถึงตัวชาก่อนนะ ชามีความเฝื่อนลิ้นนะคะ สำหรับใครที่ชอบชาเข้มๆนะเหมือนแววเองเนี่ยนะคะก็จะชอบแบบนี้เลยจะมีความเฝื่อนลิ้นความเข้มของชานะคะ แต่ถ้าหากใครที่ไม่ชอบชาเฝื่อนนะคะสามารถปรับลดชาลงได้นะคะอันนี้ไม่มีปัญหานะจะใส่ช้อนเดียวก็ได้ใส่ช้อนครึ่งก็ได้นะ เรื่องความเข้มข้นของชาความเฝื่อนของชาเนี่ยไม่มีปัญหานะคะปรับลดได้เพิ่มได้นะสำหรับแววตัวแววเองเนี่ยคนชงเองเนี่ยชอบแบบนี้นะ ชาก็เด่นชาเด่นด้วยนะทีนี้เราจะมาพูดถึง รสชาติของพีชกันนะคะไซรัปกันนะคะขอ อีกหนึ่งดูดนะเดี๋ยวมาบอก การที่เราใส่ ไซรัปนะคะพีชไซรัปไป 50 ml เมื่อกี้นะคะ รสชาติ ความหวานของไซรัปนั้นมีความพอดีนะคะเพื่อนๆ 50 ml นี่พอดีนะคะแล้วความหอมของกลิ่นพีชนะคะในปริมาณ 50 ml นะคะต่อแก้วนี้นะ กลิ่นพีช มีความหอมนะคะเวลาเราดูดเข้าไปเนี่ย พีชมันหอมไปอยู่ที่คอค่ะเพื่อนๆมันหอมกลิ่นพีชนะคะ ใช่ค่ะเพื่อนๆใช่ มันไปอยู่กันในกระพุงแถวแถวคอค่ะความหอมของพีชนะคะอันนี้นะคะลองไปชงดูนะคะ รับรองนะคะ สดชื่นเป็นเมนูที่สดชื่นนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะแววก็จะมาทำเมนู อีกเมนูนึงนะคะที่ใช้ พีชไซรัปตัวนี้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวไปติดตามกันที่คลิปหน้ากันนะคะว่าแววจะทำเมนูอะไรสำหรับเมนูชาพีชวันนี้นะคะขอบคุณเพื่อนๆมากนะที่ติดตามกันมาตลอดนะคะสำหรับเพื่อนๆคนใหม่ที่เข้ามาในช่องนะคะก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะไว้เวลาว่างๆนะคะเวลาที่แววว่างแววก็จะแบ่งเวลานะคะมาแบ่งปันคลิปให้กับเพื่อนๆนะคะไม่ลืมแน่นอนนะคะแต่ว่าค่อนข้างหาเวลายากนิดนึงนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะอยากได้สูตรอะไรนะคะก็ ติดต่อก็ คอมเมนต์บอกกันมาได้นะคะว่าอยากได้สูตรไหนนะคะก็ ทุกวันนี้นะคะก็เปิดร้านอยู่นะคะก็เป็นร้านชื่อร้านมอกม่วนที่สวนอีแม่นะคะมอกม่วนคาเฟ่นะคะ ก็อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะใครมาเชียงใหม่ก็มาแวะทักทายกันได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ จบลงเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ